Datejust วิมเบิลดัน สองกษัตริย์ สวยมาก ชอบมาก จริงๆดูรูปมาสักพักละ แล้วก็ชอบ แล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายคนก็ใช้นาฬิกา Rolex นาฬิกาหรู แล้วเราก็แอบแอบอยากได้ เพราะเห็นแล้วมัน เห็นแล้วมันเตะตาเตะใจมาก ก็เลย ก็เลยมองเรือนนี้อยู่นานมาก แต่ตัวที่มองอยู่จริงๆเป็นตัวสแตนเลสธรรมดา ไม่ใช่ไม่ได้เป็นสองกษัตริย์ ไม่ได้มีทองแบบนี้ แต่เป็นแต่เป็นวิมเบิลดันสี หน้าปัดจะเป็นสีเทา แล้วตัวเลขเป็นเลขโรมันสีเขียว ซึ่งเป็นเขียวที่เหมือนแบบเขียวออกัสตาที่แบบนัก golf ชอบ แต่ว่ามันเป็นชื่อวิมเบิลดัน วิมเบิลดันก็คือเอ่อ Grand Slam Tennis ของระดับโลก ซึ่งอยู่ที่อังกฤษ มันก็ให้ความแบบเรียบหรูผู้ดีตีนแดงของอังกฤษอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบ ชอบมาก หลายๆคนที่เขาเล่น Rolex กันที่เพื่อนๆใส่กันก็จะเล่นพวกตัวสปอร์ต Submariner เล่น จี เอ็ม ที เล่นอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ชอบ แต่ว่าถ้าเอาความชอบส่วนตัวจริงๆอ่ะ เราชอบวิมเบิลดันตัวนี้มากกว่า เพราะเรารู้สึกมันมันเรียบหรูกว่า ยากไหม ไม่ยากเดินเข้าไปได้เลย <laughs> จริงๆไปมาแล้ว เคยไปที่ Embassy มา สองสาม ครั้งแล้ว แล้วก็ไม่มีไม่ได้ เมื่อวานนี้พอดีแฟนไปทำธุระที่พารากอน ก็เลยขำๆกะว่าเออลองเข้าไปดูลองเข้าไปถามหน่อย ก็เข้าไปถามถึงตัวนี้ เขาก็บอกว่าไม่มี เราก็ถาม sub-date มีไหม เขาบอกว่าก็ไม่มีต้องลงชื่อไว้รอ สองสามร้อย คิว ซึ่งเราก็ก็ลงชื่อไว้ก็ก็ไม่คิดว่าจะได้ เพราะว่าเขาบอกว่าเดือนหนึ่งอาจจะเข้ามาสักเรือนสองเรือน ซึ่งถ้ามีคิว สองร้อย สามร้อย คิว ก็ปีหนึ่งก็ไป ยี่สิบสี่ เรือน ก็ สองสามร้อย คิว ก็ สิบ ปีพอดีกว่าจะได้กว่าจะได้ sub-date มาครอบครอง แต่ว่าข้อดีของการซื้อพารากอนแตกต่างกับ Embassy คือว่าเขาไม่ต้องซื้อพ่วง คือพารากอนเนี่ยเข้าไปถ้ามี sub-date คุณซื้อได้เลย ถ้าเขามีของ พอเสร็จปุ๊บก็เดินเล่นยังไม่จบสะกิดแฟนบอกว่าเฮ้ยเคยอ่านอยู่ว่าที่สยามอ่ะมีช็อปโรเล็กแล้วบริการดีมาก เราก็ไม่เคยไป เราก็เลยบอกเออว่างๆมันมีเวลาก็เลยเดินเข้าไปดู เดินเข้าไปก็พูดพูดคำเดิมกับทุกครั้งที่เข้าช็อปผมว่าสนใจตัววิมเบิลดันบอกวิมเบิลดันไหนเขาบอกมีมีเรือนหนึ่งเขาหยิบขึ้นมาเราก็เป็นเรือนนี้ เป็นเรือนนี้มีเรือนเดียว เป็นวิมเบิลดัน Rolex Datejust วิมเบิลดันสองกษัตริย์ ตรงนี้จะเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะ จริงๆแล้วถ้าดูตัว material มันเนี่ย มันดีกว่าพวก sub-date ที่เป็น สแตนเลสเฉยๆ เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าราคามันต้องสูงแน่ๆ เราก็เลยถามความคิดเห็นหลายหลายๆคน ถามความคิดเห็นคนขาย ซึ่งคนขายน่าจะเป็นเจ้าของร้านเลยนะฮะ เจ้าของร้านมาขายเองเลยนะฮะ ก็เป็นคุณน้าคนหนึ่งซึ่งแบบดูมีอายุพอสมควร ก็มาแนะนำให้บอกว่าเฮ้ยเวลาเราทำงาน เวลาเราโตขึ้นเนี่ย มันก็ควรจะใส่นาฬิกาให้มันดูน่าเชื่อถือ ให้มันดูภูมิฐานนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็เราก็ฟังเราก็ได้ยินเขาพูดแหละ เราก็เห็นด้วยอะไรนะ แต่เราก็พยายามไปแบบเฮ้ยไปลองลองดูที่กระจกอะไรเงี้ย ในระหว่างนั้นภรรยาก็นั่งคุยกับผู้เจ้าของร้าน ก็มี เซลล์คนหนึงมาประกบเราแล้วก็แบบเฮ้ยโอ้โหแบบคุณลูกค้าแบบเรือนนี้มันแบบเพิ่งเข้ามาเลยนะมันหายากมากเข้ามาเนี่ยถ้าคุณเดินออกไปเนี่ยคุณเดินออกมาอีกห้านาทีมันอาจจะไม่เหลือแล้วนะอะไรอย่างนี้เราก็แบบเฮ้ยแม่งสวยจริงว่ะแม่งสวยแบบแล้วมันคือเรือนที่เราตามหาด้วยไงจริงๆเราตามหาเรือนนี้มากกว่ามากกว่า Sub Date เพราะเรารู้สึกว่า Sub Date อ่ะคนใส่เยอะแล้วคนแบบเล่นเล่นจนแบบมันเกินมูลค่าของมันไปแล้วเพราะมันก็เป็นแค่ stainless steel ที่สิบกว่าปีที่แล้วมันขายแบบหลักแสนปลายๆจนตอนนี้มันเป็นสามแสนอะไรอย่างเงี้ยที่ที่หนึ่งในใจจริงๆคือเรือนนี้
อ๋อ
วิมเบิลดัน คือเรือนนี้จริงๆเพราะว่าแต่มูลค่ามันไม่ได้ขึ้นเหมือน Sub Date เพราะคนมันไม่เล่นกันแต่ว่าความชื่นชอบส่วนตัวมันมันสวยเพราะว่ามันสวยมากเพราะชอบคือจริงชอบเลขโรมันแล้วชอบความเขียวที่มันเหมือนแบบเขียวออกัสตาคือเขียวแบบรายการ The Master ของ golf ที่มันแข่งกันอะแล้วแบบเราก็เป็นคนที่เล่นทั้งเทนนิสเล่นทั้ง golf อยู่แล้วอะแล้วก็แบบพอมันชื่อรุ่นวิมเบิลดันแล้วแบบฟังแล้วแบบทุกอย่างมันแบบมันใช่แล้วสุดท้ายก็เลยนั่งอยู่ประมาณอีกสักห้านาทีสิบนาทีมั้งแล้วแบบทุกคนก็บิ้วมากจนสุดท้ายอะตัดสินใจว่าแบบเออมันก็ต้องมีสักเรือนนะวะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันแล้วยังจำคำพูดนั้นได้เลยบอกว่าจัดไปพี่บอกจัดไปพี่บอกจัดไปก็เลยก็เลยเรียบร้อยมาตามนี้ประทับใจมากครับสวยมากจนเมื่อวานได้มาวันแรกก็เป็นรอยเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็เรากะซื้อมาใส่อ่ะมันก็คงมันก็คงจะเป็นรอยบ้างมันก็จะแต่ว่าก็เขาบอกว่าคือใส่ไปราคามันก็คงไม่ได้ตกอะไรเยอะถ้าถ้าในอนาคตเราจะปล่อยนะฮะแต่ว่าคงไม่ปล่อยยกเว้นว่าแบบขัดสนจริงๆซึ่งมีโอกาสสวยมากชอบมากครับเป็นเรือนแรกครับเป็นโรเล็กเรือนแรกครับ Datejust Wimbledon two-tone สองกษัตริย์